ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล
สวัสดีครับ นะครับ ลุงแอร์อยู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญ์
หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพี่น้อง
ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
ครับ ตอนนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ พระศรีสรรเพชญ์นะครับ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ สวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับ
ไม่ถือสา
ตามใจเอฟ ซี นะครับ ถึงแล้วพี่น้อง
ใครจะว่าอะไรไม่ถือสา
อืม วัดพระศรีสรรเพชญ์ของแท้เมื่อกี้ไปวัดผิดพี่น้อง
ชีวิตของฉันฉันใช้มันยังคุ้มค่า
ไปวัด พระรามครับแต่ก็เป็น
แล้วจะบ่นจะด่าไม่สนใจ
งานวัดศาสตร์เหมือนกันเช่นกันครับ วัดพระศรีสรรเพชญนี่จะมี อะไรหลายๆอย่างนะครับ
เธอเท่านั้น
เมื่อเรารับชมด้านในนะครับมันจะดู
จะรักจะแค่ก็มีเพียงเธอเท่านั้น
เป็น สิ่งที่ให้เรา
จะคอยห่วงใยจะเฝ้าดูแลกันและกัน
คิด เราคำนวณ นะครับหรือว่าให้คิดนะครับความเก่าแก่นะครับ
จะเคียงข้างกันตลอดไป
การปรักหักพังของ วัตถุโบราณเหล่านี้นะครับ
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกลหลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา
โอ้โหพี่น้อง ครับนี่วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ เดี๋ยวเราดูรอบๆกันพี่น้องนะครับ ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
ไม่ใช่เล็กๆนะครับ ใหญ่ขึ้นเหมือนกันครับ เดี๋ยวลุงแอร์พาดูไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ค่อนข้างจะขึ้นที่หอบเลย
ชาดีดา
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วสองชามพี่น้อง
ชาชิดาดาดาดีดา
ไม่ไหวนะครับนี่ก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ชาชิดาดาดาดีดา
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมรับชมนะครับวัดพระศรีสรรเพชญ์
โอ
ฝั่งตรงข้ามไปเป็นวัดมงคลบพิตรนะครับ และอีกตรงหนึ่งก็เป็นวัดพระราม
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล
พระรามไปมาแล้วนะครับ ตรงนี้เหลือวัดพระศรีสรรเพชญ์
หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเราใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
อันนี้ผมจะปิดโปรแกรมตรงนี้ก่อน เฮ้ยสวยงาม คนมาเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับ
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกลหลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเราใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
พระศรีสรรเพชญนะครับใครๆก็อยากจะมาถ่ายรูป อืมสวยงาม
สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
โอเคดูต่อไปพี่น้อง ลองนะครับ จะเยื้องมาทางที่เราจอดรถหรือเปล่า ครับ ผู้สาวต่างชาติกันหลายพี่น้อง สวย สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้อง
ไปไหม
เริ่ม
เธออยากจะไปกับฉันไหม
สวยสวยสวย
เดินทางให้ไกลแสนไกล
ไปตรงไหนก็สวย ไอ้ตรงนี้ไปข้างในก็ดูดีนะผมเข้าไปแล้วผมเข้ามา
แค่เธอกับฉัน
ผมถ่ายไปแล้วแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะมาโดนรอบนอกนะครับ
โลกใบนี้ช่างกว้างใหญ่
ดูความรวมดูความ
ฉันอยากจะพาเธอไปด้วยกัน
ดูภายนอกนะครับ ดูความสวยงาม ของสถานที่โบราณแห่งนี้นะครับ
แค่เราสองคนเท่านั้นเธอจะว่าไง
สวยงาม
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล
โอ้แวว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 อีหยังเนาะ
หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเราใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
เนี่ยกำแพงครับนี่แถวนี้กำแพงครับกำแพง
ไม่ถือสา ใครจะว่าอะไรไม่ถือสา ชีวิตของฉันฉันใช่มันยังคุ้มค่า
แดดเริ่มร้อนแล้วนี่กี่โมงแล้ว
แล้วจะบ่นจะด่า
บ่ายโมงพี่น้องไม่เป็นไร
ไม่สนใจ
สบายสบาย
เธอเท่านั้น
วิหารพระโลกนาถ
จะรักจะแค่ก็มีเพียงเธอเท่านั้น
วิหารนี้เป็นที่ประดิษฐานพระโลกนาถสูงยี่สิบศอก
จะคอยห่วงใยจะเฝ้าดูแลกันและกัน
ยี่สิบยี่สิบศอก สี่ศอกเป็นหนึ่งวายี่สิบวาเป็นหนึ่งเมตรไม่
จะเคียงข้างกันตลอดไป
ยี่สิบศอกสี่ศอกเป็นหนึ่งวา อาเทศ ทุพลวิมลาราม
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล
กรุงเทพมหานคร เมื่อเขาล็อกไปดูดิ
หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา
นี่ ด้านหลังผมเห็นไหม
ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
อืม พี่น้องวัดพระศรีสรรเพชญ์ ครับ ครับพี่น้องความงามของวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับโอ้
ชาดีดา ชาชิดา
ไม่ว่า สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับ
ดีดา ชาชิดา
มีการ
ดาดาดีดา
สร้างนะครับแบบสวยงาม
โอ
นะครับแล้วก็
้
สวยงามนะพี่น้องนะครับก็
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกลหลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา
ไม่อธิบายไปหรอก นะครับก็อยากให้พี่น้องได้ดู ความสวยงามจริงๆนะครับ กับสถานที่จริงๆที่เรามาวันนี้นะครับ
ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
ได้ดูแล้วนะครับพี่น้องนะ โอ้เมฆสวยงาม ท้องฟ้าเริ่มสีทองพี่น้องนะครับนี่บ่ายโมงเองนะครับ
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล
ไม่จำเวลาผิดพี่น้องเลย บ่ายสองแล้ว
หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา
ครับความสวยงามของ
ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
วัดแห่งนี้นะครับ งดงาม
สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกลหลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเราใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
นี่ครับ วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ
ไม่ถือสา ใครจะว่าอะไรไม่ถือสา
ย้อนสอนอยู่นะน้อง ย้อนแสงเนี่ยย้อนสอน
ชีวิตของฉันฉันใช่มันยังคุ้มค่า
ต้น ต้นพุทรา
แล้วจะบ่นจะด่าไม่สนใจ
ต้นพุทรา ต้นพุทราต้นพุทรา
เธอเท่านั้น
โอ้นักท่องเที่ยวเพียบเลย
จะรักจะแค่ก็มีเพียงเธอเท่านั้น
ต้นพุทรานะครับ
จะคอยห่วงใยจะเฝ้าดูแลกันและกัน
สวยงาม
จะเคียงข้างกันตลอดไป ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา
สวยงาม
ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้า สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
คนเยอะคนเยอะ
ชาดีดา
นี่
ชาชิดา
วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ
ดาดาดีดา
เขามีอย่างเงี้ยเงี้ยสาม
ชาชิดาดาดาดีดา
สามองค์นะครับมีแบบนี้
โอ
แบบนี้ครับ
้
แค่หนึ่งสองสามนะครับ ของแท้เมื่อกี้วัดพระรามไม่เห็น
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล
เห็นแต่เทียบเดียวนะครับ นี่มาถึงแล้วนะครับ
หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา
ครับแล้วก็สิ่งที่หลังคาที่มองเห็นนั่นคือ วัดมงคล
ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
บพิตรนะครับแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอยู่ติดกัน
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา
นั่ง
ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
ครับวัด ศรีสรรเพชญ์นะครับ สมกับความเลื่อมลือที่ว่ามีความสวยงาม ทางด้านวัตถุโบราณนะครับ
สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
นี่ครับ
สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป ไปไหม เธออยากจะไปกับฉันไหม
แดดร้อนไม่เอาแดดร้อน
เดินทางให้ไกลแสนไกล มีเพียงแค่เธอกับฉัน
งามสวยงาม
โลกใบนี้ช่างกว้างใหญ่
สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้อง
ฉันอยากจะพาเธอไปด้วยกัน แค่เราสองคนเท่านั้น เธอจะว่าไง
ย้อนแสงมาก็ไม่ดีพี่น้องครับก็โอเคดอกพอดูได้พอดูได้นะครับ
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล
พาน้องแต่พี่น้อง
หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา
แต่พาพี่น้อง มาชมพี่น้องความสวยงามนะครับ
ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้า สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป ไม่ถือสา ใครจะว่าอะไรไม่ถือสา ชีวิตของฉัน ฉันใช้มันอย่างคุ้มค่า แล้วจะบ่นจะด่า
ติชมนะพี่น้องนะสวยงามไงก็ติชมกันพี่น้อง
ไม่สนใจ
บางที
เธอเท่านั้น
<laughs> ตอนนี้เหงื่อลงแอร์เริ่มออกแล้วพี่น้อง
จะรักจะแค่ก็มีเพียงเธอเท่านั้น
นะครับ บ่ายสองพี่น้องไม่ดูไม่คิดดูนาฬิกาผิดบ่ายสองกว่าแล้วนะครับ
จะคอยห่วงใยจะเฝ้าดูแลกันและกัน
ตะวันเริ่มลงสองหน้าแล้วนี่อยู่ที่ตะวันตกแล้ว นะครับ ก็จะดูมีการ
จะเคียงข้างกันตลอดไป
แจ่มนิดนึงนะครับ กล้องอยู่แจ่มนิดนึง นะ
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไก
เดินเร็วไปพี่น้องก็ดูชาภาพไม่ทัน
หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเราใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
มือกล้องเริ่มสั่นแล้วพี่น้อง คนมาเยอะ วันนี้น่าจะเป็นวันนี้วันสุดท้ายแล้วไอ้
ชาดีดา
วันนี้น่าจะเป็นช่วงท้ายแล้วที่ต้องกลับรีบกลับ
ชาชิดาดาดาดีดา
บ้านอยู่ไกลพี่น้อง
ชาชิดาดาดาดีดา โอ้
นะ
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล
ความเป็น วัตถุโบราณของวัดนี้นะพี่น้องยังไงก็
หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา
โอ้โหติดตาเลย นะครับ สมควรที่นักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยวดูรับชมนะครับว่า
ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
โอ้แม้แม้แต่ผมคนไทยพี่น้องผมก็ไม่ได้ อะไรหรอกพี่น้องจริงๆ ผมก็ไม่ได้มีโอกาสมาดูเพราะเราอยู่คนละจังหวัดเนาะ
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกลหลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเราใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
ตอนนี้ก็อะไรอยากไปยุอะไรนะ สุโขทัยอีกแล้ว บอกเป็นแบบเนี้ย ที่ต่างประเทศเขาสนใจเป็นอย่างมากเลย เป็นไปได้ยังไง นะ
สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
เป็นไปแล้ว โอ้ ก็เป็นไปแล้วอ่ะจะทำยังไง
สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
นะครับ นี่คือความสวยงามนะครับ วัดพระศรีสรรเพชญ โอ้โห
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกลหลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเราใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
สวยงาม สร้างอันนี้ ต่างชาติต้องแต่มาตาม มาตามไหม ดูข้างหลังพี่น้อง ตาม
ไม่ถือสา ใครจะว่าอะไรไม่ถือสา ชีวิตของฉันฉันใช้มันอย่างคุ้มค่าแล
นี่นี่มอง้ไกลพี่น้อง
วจะบ่นจะด่าไม่สนใจ
ความสวยงามนะพี่น้องเนาะ
เธอเท่านั้น จะรักจะแค่ก็มีเพียงเธอเท่านั้น จะคอยห่วงใยจะเฝ้าดูแลกันและกัน
เดี๋ยวชนต้นไม้ในงานเข้าเลยนะ
จะเคียงข้างกันตลอดไป
สวยงามไหม สวยงามพี่น้องสวยงาม
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกลหลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา
นี่คือวัดพระศรีสรรเพชญนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับประตูทางเข้านะครับนี่ ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังจะมาเยอะเลย
ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้า
ดูเลยครับโอ้โหสวยมากนี่ตรงประตูทางเข้า
สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป ชาดีดา
ครับ
ชาชิดาดาดาดีด
นักท่องเที่ยวมาเยอะมากพี่น้องให้ดูให้ดูให้ดู
ชาชิดาดาดาดีดา
นี่ นี่ นี่
โอ้
กำลังมาเยอะเลย บ่ายสามโมงกว่าแล้วพี่น้อง <laughs> มาเป็นแถวเลย โอ้โห
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล
นะครับ นี่แหละอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนนะครับคนเยอะมากนะครับ
หลีกห ความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา
พี่น้องชาวต่างประเทศให้เกียรติมารับชมกันอย่างมากเลยนะครับ
ใช้ชีวิตตามต้องการเริ่มเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัด
สร้างเป็นสีสันนะครับ นี่ครับ
ความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
Made in Thailand ไม่ใช่ Made in Thailand เนี่ย Made in Thailand ไม่ใช่นะครับ วัตถุโบราณของประเทศไทยนะครับ
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล
โอ้โห ดูแล้วมีความสวยงาม
หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา
สวยงาม สวยราบรื่นนะครับ
ใช้ชีวิตตามต้องการเริ่มเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
หากเพื่อนๆนะครับที่อยากจะมารับชมนะครับ เข้ามาได้นะครับที่นี่อยุธยานะครับ สุดยอดเลยนะครับ
สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
ดีมากๆ
สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป
คนเยอะไปมากพี่น้อง แต่ลำบากที่การในการถือกล้องนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลุงแอร์ขอจบคลิปนี้ไปนี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แม่บัวแรกแย้มเจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหม ใครใครชอบน้องมองกันหมดเมืองคิ้วก็ดำ